ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำเพชรไหม ถ้ำลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางป่าลึกแห่งนี้ ว่ากันว่าข้างในเต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่า อัญมณีระยิบระยับ และวัตถุโบราณที่หายสาบสูญไปนานนับร้อยปี ผมเองก็เหมือนกัน ฟังเรื่องเล่านี้มาตั้งแต่เด็ก วันนี้เลยตัดสินใจบุกป่าฝ่าดง ตามหาถ้ำเพชรในตำนานให้เจอ เดินทางมาหลายชั่วโมง ทางก็ลำบาก แถมยังมีข่าวว่า แถวนี้สัตว์ป่าดุร้ายเพียบ แต่ความอยากรู้มันมีมากกว่า ในที่สุด ผมก็เจอ ทางเข้าถ้ำเล็กนิดเดียวต้องคลานเข้าไป แต่พอเข้าไปข้างในเท่านั้นแหละ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ผนังถ้ำเต็มไปด้วยผลึกแร่ที่สะท้อนแสงระยิบระยับ สวยงามเกินคำบรรยาย แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกซู่กว่านั้นคือ รูปสลักโบราณบนผนังถ้ำ รูปสลักที่เล่าเรื่องราวของอารยธรรมที่สาบสูญไปนานแล้ว ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงสำรวจถ้ำแห่งนี้ เก็บภาพและบันทึกข้อมูลทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ผมพบว่าถ้ำเพชรไม่ได้เป็นแค่ที่ซ่อนสมบัติ แต่มันคือหอจดหมายเหตุใต้ดิน ที่เก็บรักษาความรู้และประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว ผมไม่ได้ขนสมบัติอะไรออกมาเลย นอกจากความรู้และประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้ ถ้ำเพชรไม่ได้สอนให้ผมรวยล้นฟ้า แต่มันสอนให้ผมเห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ ความรู้และการอนุรักษ์ บางครั้งสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่ความรู้ ความเข้าใจ และความทรงจำ แล้วคุณล่ะ เคยค้นพบถ้ำเพชรของตัวเองบ้างหรือยัง